ຂໍທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແม่ພີ່ນ້ອງ ພົບກັນອີກແລ້ວ ມື້ນີ້ຊິພາພີ່ພານ້ອງມາເບິ່ງບັນຍາກາດ ການກິນອາຫານທະເລຂອງລູກໆຫຼານໆ ບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອເພິ່ນວ່າ <laughs> ມື້ນີ້ມີໂອກາດເນາະ ຊື້ອາຫານທະເລປາໝຶກ ແລ້ວກໍກຸ້ງອ່ະມາປີ້ງພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກປີ້ງແລ້ວຈະໃຫ້ເຂົາເຈົ້າກິນເບິ່ງວ່າເຂົາເຈົ້າຈະຮູ້ກິນຫຼືບໍ່ ບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອວ່າຊັ້ນ ເອົາລໍຕິດຕາມເບິ່ງບັນຍາກາດການກິນຂອງເດັກໆ ວ່າເປັນอะไรมันสิฮู้กินหรือบ่เนาะ เอาแล้วพี่น้องเริ่มลงมือแล้ว
น้องกระตือ
เอาฮู้กินบ่
มันหนีไปเลยเด้อ
เบิ่งดู
เจ้าเลย
เบิ่งเอาพี่น้อง
หน้าเดี๋ยวกินหน้าเดี๋ยวกิน
โอ้ไปที่บุกินน้ำเผาที่
ลูกมันไปยากแล้วค่ะ
เบิ่งพี่น้องไทยบ้านนอก <laughs> บ่เคยกินกุ้งจักเทื่อ โอนโอนไอ้บ่ฮู้แกะก็มีแบบนี้ <laughs> เออเห็นเลย
ข้าวเอ้ยแกนมดูก็เอาคืนมันนมกันนี่แหละ
พุ่นบ่ไอเอ้ยใหญ่
ตัวบักใหญ่ๆ
อืมเอ้ยใหญ่ฮู้แกะ กินบาบบาบรถมาแม่น้องโอ้ยมาญาติน้องเข้าแม่
เด็กน้อยมันเมื่อ
อ๋อแล้ว
เฮ้ยสินน้อง
เออไปข้างเด้อไปข้างเด้อ
เออไปช่วยหมอเลยไปช่วยหมอเลยหมอไอ้
ข้างเด้อ
ของน้องดิดู
หมอเอ้ยน้องไปดูเออ
เป็นอาทิตย์ฮู้แกะบ่ ฮู้แกะ
แล้วก็ทำซูว่าข่าวกะหรี่ไปนะ
ไปได้ซินไปได้ฮู้กินบ่กุ้งน่ะ
แกน้องแดง
ไปแล้วมันกินยามันให้
อีน้อยสาวว่าอีน้อยน่ะมันต้องให้กิน
มันกินจะโตละ
หลายเติบมันก็
โอ้ปลาได้ยาได้ยา
คน
ยังหูท้องหูใจหูเลยผู้เคยกินแค่เรา
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งจักจิแกะวิธีใดก็บ่ฮู้เลย
ผมว่าจับผมว่าสามารถ
ใส่คำบกจังแล้วเด้อบัดนี้เด้อกินอันกุ้งอันมังกรนี่นะ
จังอยากกินมาโดนแล้วเพิ่นว่า
ฮะ
เคยกินจากเทื่ออยากกินเบิ่ง
กุ้งมังกรแล้ว
สุดท้ายก็ได้กิน
บ่แปงขอให้ลูกอ่ะ ต้องลงมันไม่เอามาไว้เลย
ต้อม
อยู่ถุงเขียว
หูแกะอยู่ฮะ
กิ๊ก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 
เอาไอ้สินลูกฮุกแกะอยู่วะมาแม่แกะลูกเอา
ตัวเดียวนั้นยังบ่
บ่สินบ่สินบ่ฮู้แกะเลยบ่สินนะบ่ทันได้กินน้ำเขา
แกะไอ้สิน
เบิ่งบ่ต้อมแม่แกะแนวเลยก็บ่ฮู้เลยมันเฮ็ดนะโอน
คักคักคักแนวนี้นะคักแท้
โอเคนะปลายหางมันมันแข็งๆนี่เอาออก
ไปได้ต้อมแซ่บบ่
ยกโป้ได้
แซ่บ
จังหวัดมันดึงก่อนแกะหัวมันก่อน เบหน้าค่อยๆ
โอ้สิตา
เดี๋ยวโกรธนะ
กินหนังหัวเนาะ
กินกับหัวกับหัวนะ
อ่าเป็นอะไรแซ่บบ่ผู้ใดแซ่บแล้วยกโป้ขึ้นแด้
จ้า
เบิ่งยกโป้เอาเออโอ้แซ่บเพิ่นว่าเป็นอะไรมื้อใหม่อยากกินอีกบ่
ย่าย่า
<laughs>
แม่
แพ้เขาแล้ว
เอาบรรยากาศการกินของเด็กๆก็ถือว่า <laughs> อีละอีเหลือพี่น้องบ่เคยกินจากเทื่อบางอายบ่ฮู้ฮอดแกะพี่น้องเอ้ยสีแหละไทยบ้านนอกบ้านนาบ่เคยกินเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศเด็กๆให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะ <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย